สวัสดีค่ะ ซาร่าเยอรมันนะคะ วันนี้ซาร่าอยู่จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ เอ่อ ซาร่าได้อยู่ที่ เอ่อ พลอยอิงดาว จังหวัดจันทบุรี อำเภอโป่งน้ำร้อนนะคะ ตอนนี้ซาร่าจะพามาดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ ดูซิว่าเออเขามี เอ่อที่โรงแรมสวยไหมเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูกันนะ เอาละค่ะ เรานะ ถึงหน้าหน้าโรงแรมแล้วนะคะ อันนี้คือ พลอยอิงดาวนะคะ มีที่พักอาหารอร่อยนะคะ อร่อยมาก นะคะ ทุกอย่างคืออร่อยเลย นะคะ ดูดูรอบนอกนะคะ นี่ นี่ นะคะ นี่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  เธอ หนี มีแสงอาทิตย์หน่อยนะคะ อ่า นะ นะคะ นี่บริเวณนอกนะคะเพื่อนๆ มาพักได้นะ ราคากันเองไม่แพงนะคะ นะคะอาหารก็อร่อยมากที่นอนสบาย นะคะ แล้วก็ อันนี้ส่วน ส่วนนี้นะคะ นี่ อันนี้ร้านอาหารนะคะ นี่ นี่ อันนี้ถนนรอบนอกนะคะ อันนี้ทางเข้าค่ะ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทางนี้ทางส่วน ร้านอาหารนะคะ นี่ แล้วเขามีผักออร์แกนิกด้วยนะคะ ปลูกเองค่ะไร้สารพิษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผักกันนะ สวนผักกันนะคะ ว่าสวนผักนี้เป็นยังไง ไปเรามาดูกันนะเพื่อนๆ เอาละค่ะ มาดูกันนะ ดูกันนะคะ ว่าสวนผักนะคะ ไร้สารพิษนะคะ อืม อืม งามงามดูสิ โอ้โห พุ่มเบ้อเร่อเลยนะคะเนี่ย โอ้ย งามมาก ดูสิ โอ้โห งามจริงๆ เนาะ ดูนั่นน่ะ โอ้โห งามมาก ดูสิคะ โอ้โห สวยสวย อือหือ ดูนะคะ นี่เขาปลูกไร้สารนะคะ นี่ อืม งามจริงๆ อือหือ อืม ดูสิคะ สวยไหมคะเนี่ย นี่ โอ้โห งามมาก นี่ โอ้โห ใบเบลเลอร์เลยนะคะ อืม โอ้ย ผักสลัดนะคะ ปลูกธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารพิษอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงแปลงนู้นอีกหน่อยนะ เอาละค่ะ ดูดูกันเต็มแบบ สดๆ ใหม่ๆกันเลยนะ โอ้โห นี่เขาขายไม่แพงนะคะ โอ้โห งามงามดูสิคะ นี่ อยู่เยอรมันซาร่าก็ปลูกนะ ปลูกผัก ผักแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ อืม แต่ไม่งามเท่าเขานะคะ ไม่งามเท่าเขานะคะ นี่ โอ้โห งามงามนะคะ นี่ โอ้ ได้เวลารดน้ำเขาแล้ว เดี๋ยวเราจะเปียกนะคะ เขาเป็นละอองนะคะ เขารดแบบละอองนะคะ อืม อืม ใครสนใจมาได้นะคะ พลอยอิงดาวนะคะ มีผัก มีอาหารอร่อย มีที่พักสบายนะคะ สะดวกสบายหมดเลย มีครบวงจรนะคะที่นี่ นะ สนใจติดต่อได้เลยนะคะ ที่พลอยอิงดาวนะคะ มาได้เลยนะคะเพื่อนๆ ห้องนอนสบายสบายนะคะ อากาศก็ดี ธรรมชาติ มีผักของเราเอง เจ้าของนะคะ ปลูกผัก ไร้สารพิษนะคะ โอ้ยดูสิงามงามดูสิ อือหือ นี่เยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆนะ สนใจติดต่อมาที่พลอยอิงดาวได้เลยนะคะมามาพักมาอยู่มาเที่ยวมากินได้นะคะ ที่นี่ได้เลยนะคะ อืม สวยมากเลยดูสิ อุ้ยสีแดง สวยๆนะคะ อืม นี่ตรงนู้นอีกนะคะ เยอะแยะเลย ปลูกโห นะคะ นำเสนอเลยนะคะ มาเที่ยวจันทบุรีมาอำเภอโป่งน้ำร้อน เอ่อ ที่พลอยอิงดาวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ดูของส่วนโรงแรมกับเอ่อร้านอาหารนะคะ เอาล่ะนี่ส่วนที่พักโรงแรมนะคะ นะคะ ที่โรงแรมนะคะ ร่มรื่นเย็นสบายดีนะคะ อืม ข้างล่างก็มีบ้านเรือนไทยอีกนะคะ อืม ดูนะคะ อันนี้ ที่โรงแรมนะคะ ส่วนโรงแรมค่ะ ส่วนที่พักนะคะ อืม อืม ดูนะคะ พอดีมีรถจอดนะคะ นี่ โรงแรมพลอยอิงดาวนะคะ อืม ที่พักอยู่สบายค่ะ ห้องสะอาดสะอ้างนะคะ เฟอร์นิเจอร์ใหม่ค่ะ อืม ดูนะคะ มีผักปลูกเองนะคะ นี่ผักเคลก็มี อันนี้ผักเคลนะคะ ยังเล็กอยู่นะคะ ยังเล็กอยู่นะ นี่ ซุ้มผักเคลนะคะ อือฮะ ติดต่อที่พักได้ที่นี่นะคะ ซอยอิงดาว เอ่อ โรงแรมพลอยอิงดาวนะคะ นี่นะคะ ตรงร้านอาหารนะคะ อืม สวยไหมเอ่ย ร่มรื่นดีนะ นะคะ นี่ ดูนะคะ ฝั่งร้านอาหารนะคะ ฝั่งร้านอาหารนะคะ เนอะ ร่มเย็นดีนะคะ ร่มรื่น อืม อืม ดูนะคะ มีที่เล่นให้เด็กด้วยนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ มาได้นะคะ ซอยพลอยอิงดาวนะคะ เชิญค่ะ เชิญมาเที่ยวมาชมมาทานอาหารกันได้นะคะ นี่ นี่นะคะ มันมืดหน่อยก็ขออภัยนะคะ ร่มรื่นสวยงามนะคะ อืม ดูบรรยากาศนะคะ มีรอบเขาเลยนะคะ โลเคชั่นนี่ภูเขารอบเลยนะ อันนี้ภูเขานะคะ รอบเลยนะ มาเที่ยวมาหามาพักได้นะคะ ที่พลอยอิงดาวนะคะ จันทบุรีนะคะ จันทนบุรีนะคะ โป่งน้ำร้อนค่ะ อาหารอร่อยนะคะ อาหารอร่อยมาก นะคะ มีมุมสวยๆเยอะแยะเลย เอาล่ะ อันนี้หน้าร้านนะคะ ทางขึ้นนะคะ อืม มีคะน้าด้วย คะน้าคะน้าฮ่องกงนะคะเนี่ย ต้นย้ายใหญ่ นี่ มะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะ ใกล้จะสุกแล้ว เห็นเมื่อวานสุกแล้วสงสัยมีคนเด็ดไปแล้ว อืม นะคะ ดูค่ะ มุมสวยๆนะคะ อืม มุมสวยๆ
มานี่มันต้องขึ้นไปอีก กลับไปอยู่ข้างใน
อ่ะตรงนี้ฝ่ายห้องนะ อันนี้คือห้องห้องนอนนะ ที่นอนแล้วแต่ว่า คือนอนไปแล้วแล้วลืม ซาร่ามาถ่ายคร่าวๆให้ก่อน นะคะ อันนี้ดูนะ นะคะ ห้องโอเคเลยนะคะ อืม ตอนนี้นอนไปแล้ว นอนไปแล้วนะคะ นี่ มีทีวี มีตู้เย็น นะคะ อันนี้นอนแล้วนะคะ นี่นี่ พอดียับหน่อยนะนอนไปแล้ว ยังไม่ได้เก็บ นะคะ โอเคเดี๋ยวซาร่าจะจบคลิปเท่านี้เพราะว่าตอนนี้ แบตกำลังจะใกล้จะหมดนะคะ ฝากติดตาม นะคะ ฝากติดตาม ให้ซาร่าด้วยนะคะ ซาร่าเยอรมันนะคะ ฝากติดตาม ซาร่าขอฝากคลิปเท่านี้นะคะ นะ ฝากคลิปเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะซาร่านะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้ซาร่าด้วยนะคะ ซาร่าขอฝากเออพลอยอิงดาวด้วยนะคะนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย